อ่ะมาดูต่อไป ให้ประธานจุดเทียนทำน้ำพระพุทธมนต์เมื่อวานที่ถามและประเคนครอบน้ำพระพุทธมนต์แด่พระสงฆ์องค์ต้น ในช่วงเวลาใดเมื่อวานพูดไปแล้วอธิบายไปแล้วนะไอเราผู้ปฏิบัติพิธีเนี่ย มันต้องจุดไว้ก่อนจุดชนวนไม่ใช่จุดเทียนน้ำมนต์ แล้วพอถึงประมาณน่าจะ2บทสุดท้ายเนี่ย คนที่ไปเทียบประธานก็คำนับเราก็ไปรออยู่ด้านหน้าประธานอยู่แล้วประธานเขาเดินไปถึงหยิบเรา ไปถึงหยิบเทียนชนวนจากเราแล้วก็จุด ต้องให้เหมาะเจาะกับบทอเสวนา ตอนออกไปตอนเทียบเชิญประธานมันไม่มีบทตายตัว คือจะต้องคำนวณระยะเวลาการเดินด้วยว่าเดินมามันใกล้มันไกลขนาดไหน ฉะนั้นจึงไม่มีข้อกำหนดเวลา แต่ตอนที่จุดน้ำมนต์ตามหลักการจริงๆก็คือ ตรงบทอเสวนานะครับวันนี้ไปช้า